สวัสดีครับนะรีวิวช่วง บ่ายๆนะครับบ่าย 3นะครับ อันนี้เราอยู่ที่อำเภอหนองหงส์นะครับ เราก็รับล้างแอร์ทั่วราชอาณาจักรนะครับ <laughs> รับเฉพาะบุรีรัมย์นะครับ สุรินทร์โคราชนะครับ เราไปหมดทุกที่นะ วันนี้รีวิวก่อนล้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างเสร็จครับ คือชุดหน้ากากนะครับที่เราถอดออกมานะครับฟิลเตอร์เนาะนะครับ อันนี้ก่อนล้างนะครับนี่ครับฝุ่นก็จะเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเราล้างเสร็จนะครับ อันนี้รีวิวนะครับ รีวิวถอดหน้ากากแล้วก็ถอด ถาดน้ำทิ้งนะครับ อันนี้รีวิวหลังล้างเสร็จ ก่อนล้างนะครับขออภัยด้วยนะครับ รีวิวก่อนล้างนะครับนี่ครับให้ดูนะครับ ช่องพัดลมนะ พัดลม พวงลอกนะครับ หรือพัดลมระบายความเย็นตัวด้านในนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตอนล้างนะครับ